ว้าว ว้าวสุดยอดเลย
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นสวนน้ำที่บ้านนะคะ ว้ายแม่ปุ๋ยเนรมิตสวนน้ำให้หนูยิ้มหนูแย้มกันที่บ้านเลยนะคะหนูยิ้มหนูแย้มพร้อมจะเล่นหรือยัง โอเคงั้นเราไปลุยกันเล
Let's go.
ยไปเร็วเข้าไปเร็วดูสิมีจระเข้ด้วยนะมีแบบน้ำพุด้วยมีปลาวาฬด้วย อุ้ยเด็กๆพร้อมหรือยัง
ระวังนะตรงนี้ลื่นมาก
โอ้ยตรงนี้ลื่นมากเลยเหรอ ว้าว มีน้ำพุด้วยนะ หนูยิ้มหนูแย้มอยากเล่นอะไรเราขี่สัตว์ก่อนไหม โอ้หนูแย้มเด้งอย่างนี้เลยหนูแย้มเด้งกลับด้านหนูแย้มขี่ปลาวาฬหนูยิ้มขี่จระเข้เดี๋ยวเราจะสไลด์กันนะคะมา ว้าวมันสไลด์ด้วย ว้าว
ขอเปลี่ยนเป็นจระเข้บ้างขอเล่นจระเข้บ้าง
หนึ่งสองสามตะนั่น ไป ว้า
เฮ้ยเขาไม่ลองเล่นปลาวาฬดูอะ
ว หนูยิ้มอยู่ตรงนู้นแล้วพุ่งมาหาแม่ปุ๋ยดู ว้าวชัดเป็นชัดเป็น มีลูกแบดมาเฝ้าเราด้วยนะคะ หนูยิ้มเตรียมพร้อมนะหนึ่งสองสาม ไปได้ ไปแย้ม ว้าวยังเร็ว เร็วมาก ว้าว ต้องเดี๋ยวแม่ปุ๋ยบ้างหนึ่ง สองสาม สนุกอ่ะ โอ้ยยังเร็วเดี๋ยวเราเล่นอันอื่นกันบ้างค่ะยิ้มรอดมารอดมา โอ้ยหนูยิ้มหนูแย้มหนูแย้มลอดเองมาตรงนี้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  ว้าวละ เป็นไง อะไร โอ้ยมันหล่นเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บหนูยิ้มหนูแย้มจะลอดตรงนี้กับตรงนี้นะพร้อมนะ หนึ่ง สองสามไป ไม่ถึง
มันไกลเกิน
ไม่ไป โอ้ย ต่อไปเรามาเล่นบอร์ดกัน
เล่นได้เหรอ
หนูแย้มพร้อมนะ อ่ะไปหนึ่งสองสาม ไม่ถึงหนึ่งสองสาม ว้าวเอาแล้วหนูยิ้มยิ้มจระเข้ ว้าวสุดยอดเลยพึ่งมาเลยนะ พึ่งเต็มตัวพึ่งมาเลย ตกพึ่ง
ลองสไลด์ดูนะ
โอเค ว้ยหนูแย้มระวังพร้อมนะ ไปเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งสไลด์กันนะ สามคนเลยใช่ไหมคะพร้อมนะสองสาม สามไป เดี๋ยวสองหน้าเราบ้างนะคะ สองสามไป เอาหนูยิ้มมาแล้วหนูยิ้ม ไปเลยหนึ่ง สองสาม โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อุ้ยแม่ปุ๋ยรู้แล้วยิ้มยิ้มนั่นเลยยิ้มจับบอร์ดไว้นี่แม่ปุ๋ยจะลาก
ยังขอแรกยังขอแรก
พร้อมนะ
ลูกโป่งลูกโป่ง
โอเคไป ว้ายโอ้โหดิบดิบดิบ อุ้ยสนุกอ่ะบอร์ดนี้มันมีที่จับอ่ะ ไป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 ดิบดิบดิบว้าย อุ้ยแม่ปุ๋ยบ้างแม่ปุ๋ยบ้างว้าย ว้ายไปรถนะหนึ่งสองสาม โอ๊ย ไม่ได้
คนเดียว
มันหนัก เป็นไง เฮ้ยเจ๋งไหม ว้าว เราจะกลับมาเล่นจระเข้กันอีกรอบนะคะครับไป กลับมากลับมาหนึ่งสองสาม โอ้ โห เดี๋ยวกลับมากลับมากลับมา พร้อมนะหนึ่ง สองสามมา ว้าวไม่ค่อยไปเลย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอบ้างนะหนึ่งสองสาม โอ้ย ยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยรู้วิธีแล้วพร้อม ไป ว้ายเกือบตกจระเข้ ว้าวแม่ปุ๋ยจะรอดนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ย จระเข้หงายท้องไป โห เดี๋ยวเราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำกันแล้วนะคะ รักมารักมามา มาหุย อ่า โอ้ยพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเทกันเลย ดูค่ะ ลูกโป่งน้ำของเราเต็มไปหมดเลย ย่าโอ๊ยมันไม่แตก ว้ายมัน นี่ นี่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่โหย นี่
ยิ้มจะเปิดยิ้มจะเปิดลูกโป่งไว้ก่อนแล้วค่อยโยน
เปี้ยง โอ้โหทำศิลปะ โอ้ยมันมีสี นี่ ว้าว นะโอ้ยสีสวยมาก โอ้ ไอ้สีม่วง โยนดีๆสิไอ้โยนดีๆโอ้ยถ้าเราเหยียบล่ะ
ยิ้มชอบโยนแบบเปิดแล้วอ่ะ
โอ้ยมันแตก โอ้ย
มันจะสวย
โอ้ยโอ้ยมันมีน้ำมีน้ำพุ่งมาโอ้ย นี่ นี่ โอ้ยโอ้ยเร็วไปนี่นี่นี่เธอเธอ ฉันจะโยนแล้วหัวทำไม เฮ้ยไม่ได้ ต้องนิ่ง ไม่เดินโยน ต้องนิ่ง
เปิดแล้วนะคะ
โอ้ย เฮ้ย เจ๋งเป็นน้ำตกสี โอ้ย
โอ้
น้ำตกสี
ยจะโยน
หนูแย้มน้ำตกสี
โทษที
ว้าวน้ำพุจะขึ้นแล้วนะ ว้าวสวนน้ำเรากลายเป็นสีแล้วทุกคนอะไรน่ะ
ยาฮ
โอ้ยมันแตู ก หมดหรือยังอุ้ยภารกิจตามหาลูกโป่งน้ำ อุ้ยใครเจออะไรบ้างเนี่ย ภารกิจตามหาลูกโป่งน้ำเจอลูกจิ๋ว เจออีกลูกนึง นี่ หมดหรือยังคะ
ยิ้มแย้มแอบเก็บนี้
โอ้ยอยู่ยิ้มอยู่แย้มแอบเก็บไว้
เรามาหยุดหยุดหยุดเราเอาอันสีใสมาล้างผนังแล้วเราค่อยทำสีทีเดียวโอเค
เออมีไหมสีใส
หาสีใสก่อนในนี้ไม่ค่อยมีเพราะส่วนใหญ่มันจะหาอันที่มันไม่ใช่สีใสมา
มีไหม นี่ไงสีใสสีใสแบบจิ๋ว
โอ้ยสีส้ม
โอ้ยเป็นสีส้มไม่ใช่สีใส
เราจะไม่โยนเราจะค่อยๆเราจะต้องแกะถ้าโยนมันจะเห็นสีชัด
เราจะไม่ยอมนะ โอ้ย ว้าวทำลายให้สวยงามอุ้ยสีเข้มมาก
เราห้ามให้สีบนผนังจ้า
โอ้ยว้าว โอ้ยดูน้ำตกค่ะทุกคน นี่แม่ปุ๋ยใช้มือ ใช้มือขูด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  เฮ้ย อุ้ยสีฟ้าหนูแย้มลูกจิ๋ว
อ่าฮะ
เจอเจอลูกจิ๋วอุ้ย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 อยู่ไหนเนี่ย เย้ สวนน้ำของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะทำเองด้วยนะ หนูยิ้มหนูแย้มสนุกไหมคะสำหรับคลิปเล่นสวนน้ำที่บ้าน โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย